สวัสดีครับ เนื่องจากทางคุณเปี่ยมศักดิ์นะครับ ได้ติดต่อสอบถามมาจากจังหวัดสุรินทร์ อยากได้กล้าพันธุ์ไผ่ข้าวหลามกาบแดงนะครับ ซึ่งไผ่ข้าวหลามกาบแดงของทางสวนนะครับ ชุดนี้จะเป็น กล้าที่เกิดจากการเพาะด้วยเมล็ดนะครับ สำหรับไผ่ข้าวหลามกาบแดงผู้ที่อยู่ในวงการไผ่ปัจจุบันก็จะทราบกันดีนะครับว่า ไผ่ข้าวหลามกาบแดงจะทยอยออกดอกทั่วประเทศนะครับ ซึ่ง ก็ออกดอกมาหลายปีแล้วเหมือนกันนะครับ ทำให้ มีเมล็ดไผ่ออกมานะครับ ทีนี้เมื่อเรานำเมล็ดเข้ามาเพาะแล้วก็ปลูก จะทำให้ไผ่ที่ปลูกจากกล้าที่เกิดจากเมล็ดนะครับ จะมีอายุ เริ่มนับหนึ่งใหม่นะครับ ส่วนบางครั้งถ้าเกิดเราไปขุดต้น ที่มันอยู่ตามธรรมชาติโดยที่เราไม่รู้อายุเขานะครับ แล้วนำมาปลูกเนี่ยบางครั้ง ปลูกได้ปี 2 ปีนะครับกอแม่ออกดอกตาย ต้นที่เรานำมาปลูกก็จะตายด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่สนใจก็ต้องสอบถามแล้วก็หาข้อมูลก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าเราปลูกไม่มากนะครับไม่ถึง 10 ต้นกอ2กอก็อย่าไปซีเรียสนะครับ แต่กรณีที่ ผู้ที่ปลูกจำนวนมากนะครับ คือ ปลูกในเชิงพาณิชย์แบบ100กอขึ้น ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าปลูกแล้วออกดอกเนี่ยจะเกิดความเสียหายค่อนข้างสูงเลยนะครับ